สวัสดีครับพี่น้องแรงงานชาว ลาวกัมพูชาเมียนมาทุกคนนะครับข่าวสารวันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับทุกท่านที่ทำงานในประเทศไทย เนื่องจากว่าตอนนี้มีประกาศ จากสำนักทะเบียนกลางเรื่องการระงับการจัดทำ ปรับปรุงทะเบียนประวัติและการออกบัตรประจำตัวคนที่ไม่มีสัญชาติไทย หรือบัตรสีชมพูชั่วคราวนะครับที่ทุกท่านได้ถือกันอยู่ ก่อนจะรับชมนะครับท่านใดที่เพิ่ง รับชมเป็นครั้งแรกกรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ เนื่องจากปัจจุบันนะครับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา2019ระลอกใหม่พบว่า มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ภายในประเทศเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และการแพร่ระบาดออกไปหลายพื้นที่ค่อนข้างรวดเร็ว เพื่อเป็นการสกัดกั้นและระงับยับยั้งสถานการณ์ฉุกเฉินเนื่องจากการแพร่ระบาดของโรคดังกล่าว นายกรัฐมนตรีได้ออกข้อกำหนด ตามความในมาตรา 9 แห่งพระราชกำหนดการบริหารด้วยการฉุกเฉิน พ.ศ. 2548 ฉบับที่ 20 ประกาศเมื่อวันที่ 16 เมษายน 64 เพื่อให้การจัดทำหรือปรับปรุงทะเบียนประวัติและการออกบัตรประจำตัวให้แก่แรงงานต่างด้าว 3 สัญชาติ ได้แก่กัมพูชาลาวและเมียนมา เป็นไปตามข้อกำหนดข้างต้น ในการสกัดกั้นและยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคดังกล่าวและความปลอดภัยของสุขภาพอนามัยของเจ้าที่ผู้ปฏิบัติงาน จึงได้แจ้งให้จังหวัด และกรุงเทพมหานครระงับการจัดทำหรือปรับปรุงทะเบียนประวัติ และการออกบัตรประจำตัวให้แก่แรงงานต่างด้าวดังกล่าว ไว้เป็นการชั่วคราวตั้งแต่วันที่ 26 เมษายน 2564 เป็นต้นไป จนกว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จะคลี่คลาย หากจะเริ่มดำเนินการเมื่อใด จะแจ้งให้ทราบอีกครั้งในการนี้ขอความร่วมมือ ให้ประชาสัมพันธ์ การระงับการจัดทำหรือปรับปรุงทะเบียนประวัติและการออกบัตรประจำตัวคือบัตรสีชมพูดังกล่าว ให้นายจ้างผู้ประกอบการ และแรงงานต่างด้าวนะครับทั้งกัมพูชาลาวแล้วก็เมียนมานะครับทุกคนได้รับทราบโดยทั่วถึงกันเพราะฉะนั้น หลายคนนะครับที่ท่าน เรียนภาษาไทยนะครับแล้วก็สามารถที่จะอ่านแล้วก็ฟังรู้เรื่องท่านกรุณาช่วยแชร์ข่าวนี้ ให้แก่เพื่อนๆของท่านนะครับทั้งกัมพูชาลาวแล้วก็เมียนมาทุกคนได้รับทราบถึงการที่ เราจะมีการระงับนะครับการต่อบัตรสีชมพูตอนนี้ถามว่าจะเมื่อไหร่จะเริ่มทำใหม่ก็ ตั้งแต่ 26 เมษายน 2564 คือวันจันทร์หน้านี้เป็นต้นไปคือระงับไปก่อนนะครับจะให้เริ่มทำเมื่อไหร่จะแจ้งให้ทราบต่อไปนะครับ เอาเป็นว่าข่าวสารวันนี้นะครับผมคิดว่าจะเป็นประโยชน์แก่พี่น้องทั้ง3สัญชาตินะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับที่ท่านกรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ